นักเรียนไม่ต้องนึกคำตอบเองไปเลือกคำตอบมาใส่อย่างเช่นถ้าแบบนี้อาจารย์บอกว่า มีวิธีการที่จะทำการพัฒนาพันธุ์พืชโดยการใช้อะไร อาจารย์ก็เลยบอกว่าเป็นเขียนเป็นเป็นจุดๆไข่เปล่าไว้ บอกว่า an example นะครับ is to use the dot ครับ to maintain the amount of mineral in the crop ใช่ ใช่ ตรงไหนกันครับเดี๋ยวจะฟ้อง ต่อไปครับ การปลูกพืชหมุนเวียนนั้นทำให้เพิ่มปริมาณของแร่ธาตุในนี้อย่างไร สิ่งที่เราใช้ ก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ อืม Where is it? Right here. อะไรเนี่ย ถั่ว ต้องปลูกถั่ว ปลูกถั่วทำไม ปลูกถั่วก็เพราะว่าต้นถั่วนั้นมันมีประโยชน์ ตรงที่มันสามารถที่จะ